มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนก็พูดถึงการกับพรกกู้เงิน
อืม ค่ะ
5 แสนล้านบาทนะคะล่าสุดเนาะจากช่วงปีที่แล้วเรา1
อืม
ล้านล้านบาทเนาะ
ค่ะ
ที่มีการ กู้เงินกันมาแล้วก็ใช้จ่ายกันไปในเรื่องเกี่ยวกับโควิด
ค่ะ
-19 ทั้งในแง่ของการ
อืม
จัดทำโครงการต่างๆจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ใช่ไหมคะให้ช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาชดเชยให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
อืม
-19 ทีนี้เนี่ยสาเหตุที่ต้องมีการกู้เงินเพิ่มในคราวนี้เนี่ยนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอย่างคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์เนี่ยก็ออกมาพูดในประเด็นการกู้เงินเพิ่มอีก 5 แสนล้านบาทเนี่ยเนื่องจากว่าเราทราบกันดีอยู่แล้วเนาะตั้งแต่เดือนมกราคมต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
นะคะจนกระทั่งมาจนถึงเมษาที่โอ้โหการระบาดมันค่อนข้าง เกิดขึ้นในวงกว้างมากขึ้นนะมีความรุนแรงมากขึ้นสถิติของผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็เห็นผู้เสียชีวิตที่เป็นตัวเลขที่สูงมากขึ้นด้วย
ใช่ อืม
แน่นอนว่าสิ่งนี้มันส่งผลกระทบต่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจของไทยเนาะ
ค่ะ
ทำให้สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมีการคาดการณ์กันออกมาถึงการขยายตัว GDP ก็คือการใช้จ่ายมูลค่าทางการตลาดการบริการในประเทศของเราเนี่ยนะคะในปี 64 เนี่ยจะอยู่ที่ 1.5 ถึง 2.5% เท่านั้นเอง
อืม
มันน้อยมากเนาะเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็มีความจำเป็นที่จะต้องเตรียมงบประมาณเพื่อที่จะรองรับผลกระทบจากการระบาดในระลอกใหม่
อืม ค่ะ
ทีนี้แหล่งเงินงบประมาณปกติที่เราใช้จ่ายกันเนี่ยงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ย
อืม
มันมีจำกัดนะคือมันยังมียุทธศาสตร์อื่นๆมันยังมีเรื่องอื่นๆในประเทศไทยไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องโควิด
ค่ะ อืม
-19 เท่านั้นนะที่มันส่งผลกระทบต่อคนไทย
ใช่ อืม
แต่ภัยอื่นๆเรื่องอื่นๆที่จะต้องพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเราต้องใช้งบประมาณส่วนนี้ในการเข้าไปจัดการเพราะฉะนั้นถ้าจะให้จัดสรรทั้งหมดเพื่อมาใช้กับโควิด
อืม ค่ะ
-19 เนี่ยมันคงทำไม่ได้ทั้งหมด
อืม
ก็จำเป็นที่จะต้องไปกู้เงินเพิ่มเติมเพื่อมาบริหารจัดการและแก้ปัญหาโควิด -19 โดยตรงนะคะนะเราจะได้มีงบประมาณในการที่จะจัดการก็คาดการณ์นะคะว่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยในช่วงปี
ค่ะ
2564 ถึง 2565 เนี่ยขยายตัวได้เพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ 1.5 ทีนี้ไอ้5
อืม
แสนล้านบาทคราวนี้ที่เรากู้มาเนี่ยนะคะเขาเอาไปทำอะไรบ้าง
ค่ะ เอออยากรู้เหมือนกัน
3 แผนงานหลักๆนะคะที่เขาทำก็จะคล้ายๆกับในรอบแรกที่เคยกู้กันไปอย่างแรกก็คือเป็นแผนงานหรือว่าโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาการระบาดโควิด
ค่ะ อา อืม
-19 วงเงินอยู่ที่ 30,000 ล้านบาทอันนี้เนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการแพทย์และสาธารณสุข
อืม
ตรงไหนยังขาดอุปกรณ์เครื่องมือที่จำเป็นต่อการช่วยชีวิตผู้ป่วยโควิด
ค่ะ
-19 จัดหาซื้อเพิ่มเติมในนี้การซื้อวัคซีน
อืม ค่ะ
อันนี้ก็จำเป็นก็จะอยู่ในวงเงินนี้นะคะเรื่องราวเกี่ยวกับการแพทย์กับสาธารณสุขทั้งหลายทีนี้แผนงานที่2ก็คือว่าแผนงานหรือโครงการที่ช่วยเหลือเยียวยาชดเชยให้กับประชาชนในทุกสาขาอาชีพที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด
อืม
-19 อันนี้วงเงิน 3 แสนล้านบาท
อืม
อะไรบ้างอ้าวอย่างเช่นที่เราเห็นกันอยู่คนละครึ่ง
อืม
เราชนะม
ค่ะ
33ต่างๆเหล่านี้เป็นการชดเชยหรือมากกว่านั้นอีกนะคะอาจจะไปชดเชยพวก SME พวกธุรกิจขนาดย่อมอะไรต่างๆนะคะ
ค่ะ สินเชื่อ
เดี๋ยวนี้ก็จะอยู่ในแผนงานแบบนี้
อืม ค่ะ
และสุดท้ายก็คือแผนงานหรือโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด
อืม
-19 อันนี้ในวงเงิน 170,000 ล้านบาท
ค่ะ
อันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะของการฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยนะคะแพ็กเกจต่างๆที่เราออกมาถ้าอย่างคราวที่แล้วถ้าเรานึกได้ก็จะเป็น
อืม ค่ะ
อะไรนะโครงการที่ส่งเสริมการไปเที่ยวอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะ
เราเที่ยวด้วยกัน
อ้าวเราเที่ยวด้วยกัน
เนี่ยคือโครงการมันเยอะไงเรากำลังนึกว่าเฮ้ยอะไรวะเขาใช้อะไรกัน เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นเพื่อยังไงเพื่อให้เม็ดเงินกับประชาชนใช่ไหมเสร็จแล้วประชาชนก็สามารถเอาเงินเนี้ยลงไปใช้จ่ายไปท่องเที่ยวได้เป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจในพื้นที่ได้ด้วยแล้วก็มีโครงการอื่นๆอีกมากมาย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นี่คือ3แผนงานโครงการที่เป็นวัตถุประสงค์หลักๆของการกู้เงินในครั้งนี้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งหลายคนก็มองว่าโอ๊ยมันจะเป็นการไปเพิ่มหนี้สาธารณะไหมอะไรอย่างนี้
อืม
นะคะซึ่งคุณแพทริเซียมงคลวณิชผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะก็บอกว่าการกู้เงินของรัฐบาลในวงเงินไม่เกิน 5 แสนล้านบาทนี้นะคะ
ค่ะ
สำนักงานบริหารหนี้จะทยอยกู้เงินตามความจำเป็นและตามแผนการเบิกจ่ายจริงก็คือไม่ได้กู้เงินทั้งจำนวน 5 แสนล้านบาทในคราวเดียวกันนะก็คือทยอยโครงการนี้มาจำเป็นต้องใช้เท่านี้ก็กันไปแต่เพียงแต่ว่ามันต้องอยู่ในกรอบเงิน
ค่ะ อืม
5 แสนล้านบาทไม่เกินไปกว่านี้แต่ถึงไหมอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมคะ
อื มอืม ค่ะ อืม
โดยจะใช้เครื่องมือทางการเงินที่เหมาะสมและความเสี่ยงที่ยอมรับได้แล้วก็ไม่ให้เกิดการแย่งสภาพคล่องจากภาคเอกชนนะคะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนาะอย่างที่บอกกันไปเราจะใช้เงินกันไปเกือบครบ1ล้านล้านบาทแล้วแล้วก็ต้องกู้เพิ่มเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมจากวิกฤตการระบาดของโควิด
ค่ะ
-19 แต่ว่าสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะก็ได้ประมาณสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP ณสิ้นเดือนกันยายน 2564 คือเขาประมาณการล่วงหน้าไปแล้วนะว่าจะอยู่ที่
อืม
58.56% ยังคงดำเนินการบริหารหนี้สาธารณะด้วยความรอบคอบและระมัดระวังเพื่อ
ค่ะ อืม
รักษาเสถียรภาพทางการคลังแล้วก็การบริหารหนี้สาธารณะให้อยู่ในระดับที่รัฐบาลสามารถบริหารจัดการได้เขาพูดแบบนี้ได้ยังไงเพราะว่าบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือระดับสากลน่ะเขายังมีมุมมองที่ดีต่อภาคการคลังที่แข็งแกร่งของประเทศไทย
อืม ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าความเชื่อมั่นในการดำเนินนโยบายทางการคลังของภาครัฐนั้นยังคงเป็นที่เชื่อมั่นในระดับสากลอยู่นะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันได้เราไปบังคับให้เขามาสร้างความอะไรนะมาบอกว่าเชื่อมั่นเราไม่ได้หรอก
อืม
นั้นเขาต้องมองจากภาพรวมของการบริหารการเงินการคลังของเราแล้วเขาถึงบอกเราได้นะคะ
ค่ะ อืม